สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชโองการให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชโองการให้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายเสกวรรณเมธีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียมนายเสกวรรณเมธีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสมาก่อน นางสาวภาสพรสังคสุบรรณเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณเช็กเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณเช็กนางสาวภาสพรสังคสุบรรณเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียมาก่อน นายชาตรีอัจจนานันท์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นายชาตรีอัจจนานนท์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน นางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสเปนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสเปนนางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน นางสาวภัทรรัตน์หงทองเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียนางสาวภัทรรัตน์หงทองคือดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมาก่อน นายนิกรเดชพลางกูลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนายนิกรเดชพลางกูลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นางเอกสิริปินทรุจิเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสนางเอกสิริปินทรุจิคือดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์มาก่อน
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมเนติสิทธิ
ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเมธินีชโลธรนายกเนติบัณฑิตยสภาพร้อมคณะกรรมการเนติบัณฑิตยสภาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดทะเบียนสมาชิกเนติบัณฑิตยสภาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงลงพระนามาภิไธยพร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือสำคัญทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์แห่งเนติบัณฑิตยสภาและฉลองพระองค์ครุยเนติบัณฑิต
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติสมกับเกียรติยศที่ท่านมอบให้ขอบคุณนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮลเลนิกในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเฮลเลนิกซึ่งตรงกับวันที่ 25 มีนาคม 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนางไอกาเตรินี ซาเกลาโรปูลู ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮลเลนิกกรุงเอเธนส์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเฮลเลนิกข้าพเจ้าขอส่งความอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเฮเลนิกพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมประจำปี 2564 ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ในโอกาสครบ 30 ปีการก่อตั้งสวทช.แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดการประชุมประจำปี 2564 ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ในโอกาสครบ 30 ปีการก่อตั้งสวทช.แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ถ่ายทอดสดจากวังสระปทุมไปยังอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยจังหวัดปทุมธานี โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสวทช.ในประชาคมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเข้าร่วมงานส่วนนักวิชาการนักวิจัยนักศึกษาและประชาชนทั่วไปสามารถรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.nasda.or.th/nac และ Facebook NASDA-สวทช.
โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมวิชาการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 จากนั้นทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 20 ปีแห่งความสัมพันธ์ไทยเซิร์นตามพระราชดำริ โดยทรงเล่าถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ครั้งแรกเมื่อปี 2543 ครั้งที่ 2 ปี 2546 ครั้งที่ 3 ปี 2552 ครั้งที่ 4 ปี 2553 ครั้งที่ 5 ปี 2558 และครั้งที่ 6 ปี 2562 ทรงพระราชอุตสาหะติดต่อและขอโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มาทำวิจัยทำให้เกิดความร่วมมือด้านวิชาการและวิจัยร่วมกันระหว่างไทยกับเซิร์นทรงจัดการให้มีมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีหน้าที่ประสานงานโครงการต่างๆที่สำคัญได้แก่โครงการคัดเลือกนักศึกษาและครูสอนฟิสิกส์เพื่อเข้าร่วมโปรแกรมภาคฤดูร้อนเซิร์นโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมวิชาการที่เกี่ยวข้องกับเซิร์นและโครงการส่งเสริมนักศึกษาระดับมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตและนักวิจัยไปทำงานวิจัยที่เซิร์นเพื่อพัฒนาให้เกิดการทำวิจัยร่วมกับเซิร์น นอกจากนี้ยังมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างเซิร์นกับสถาบันการศึกษาของไทยอีกหลายโครงการ
ประเทศไทยก็ได้ทำงานนี้ได้โอกาสมา 20 ปีแล้วก็ขอให้เราร่วมมือกันต่อไปเพื่อประโยชน์ทั้งของเราและ ประชาคม โลกในส่วนรวมทั้งที่ตอนนี้ก็ ทำ ก็ยาก เราก็ต้องทำและส่งทาง ออนไลน์ แบบนี้ ก็ไม่สะดวกเท่าที่ พบหน้ากัน ตรงๆแล้วก็ ได้คุยกันแล้วเผอิญนึกเรื่องโน้นเรื่องนี้ออก ก็ได้ทำแล้วก็ อาจจะมีการ ล็อบบี้ขอโน่นนี่ ก็น่าจะสะดวกกว่าขอแบบนี้แต่ก็ยังไงก็ตามก็ต้องพยายาม ก็ขอให้ เราก็ฝ่ายไทยนี่ก็ต้องจับมือกันอย่างแน่นหนาแล้วก็ทำต่อไปเพื่อส่วนรวมก็
สวทช.กำหนดจัดงานนี้ขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 30 มีนาคม 2564 ภายใต้หัวข้อ วทน.ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เนื่องในโอกาสครบ 30 ปีแห่งการก่อตั้ง สวทช.และเพื่อส่งเสริมแผนการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG หรือ Bio Circular Green Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติที่จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยมีรายได้สูงขึ้น โดยใช้ประโยชน์จากฐานความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมของประเทศไทย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์ผู้บริหารระดับสูงของเซิร์นกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสครบ 20 ปีความสัมพันธ์ไทยเซิร์นและวิดิทัศน์นิทรรศการความก้าวหน้าทางงานวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของสวทช. ได้แก่ 20 ปีแห่งความสัมพันธ์ไทยเซิร์นผลงานวิจัยวทน.ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และนิทรรศการผลงานนวัตกรรม สวทช.ที่นำไปใช้ในสถานการณ์โควิด -19 สำหรับการจัดงานในปีนี้จัดในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ผู้เข้าร่วมงานสามารถสื่อสารปฏิสัมพันธ์กับวิทยากรได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่งานช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเข้ารับชมย้อนหลังได้ กิจกรรมในงานอาทิการเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการวิจัยและทดสอบของสวทช.และบริษัทผู้เช่าในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนและการสัมมนาวิชาการมากกว่า 34 หัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกับ BCG เช่นด้านนวัตกรรมอาหารด้านสุขภาพและการแพทย์เน้นเรื่องวัคซีนโควิด -19 ด้านพลังงานและการพัฒนาประเทศด้วยแพลตฟอร์มข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data
และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ข้อมูลที่ได้สามารถนำไปใช้
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปในการประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปี 2563 แก่นักเรียนโรงเรียนเครือข่ายสถาบันการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี วันนี้เวลา 15 นาฬิกาพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ตั้งอยู่บริเวณหอสมุดแห่งชาติเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในการนี้ได้ประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปี 2563 แก่นักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติดีและเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมของโรงเรียนเครือข่ายสถาบันการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจำนวน 21 คนประธานเงินสนับสนุนกองทุนในพระนามสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีประจำปีการศึกษา 2564 แก่ผู้บริหารโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 21 คน และประธานประกาศนียบัตรแก่ผู้แทนนักเรียนของโรงเรียนเครือข่ายที่จบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2563 รวมจำนวน 32 คน โอกาสนี้ประธานโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่านักเรียนทุกคนอยู่ในฐานะทายาทแห่งคนรุ่นก่อนและอีกไม่นานทุกคนก็จะเป็นคนรุ่นเก่าผู้ต้องเตรียมส่งต่อมรดกทางความรู้ประสบการณ์ชีวิตและคุณธรรมจรรยาให้รุ่นน้องและลูกหลานต่อไปเสมือนไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาจากอดีตก็จำเป็นต้องผลัดใบและผลิดอกออกผลแตกเป็นหน่อเป็นเมล็ดสำหรับให้ร่มเงาต่อไปในวันหน้าจากรากเดิมและต้นพันธุ์เดิม จึงขอให้ทุกคนอย่าลืมคุณของแผ่นดินที่หยัดยืนเป็นที่ฝังรากเหง้ากระทั่งส่งกำลังเลี้ยงให้เติบโตมาอย่าลืมวันเวลาที่คนรุ่นก่อนได้เพาะบ่มให้ไม้ใหญ่ต้นนี้แข็งแรงอย่าขุดรากรานกิ่งทิ้งไปแต่ขอให้ศึกษาบทเรียนจากอดีตเพื่อทำความรู้จักปัจจุบันด้วยความเข้าใจรอบด้านและด้วยน้ำใจอันเป็นมิตรถ้าทำได้เช่นนี้เยาวชนย่อมสามารถเติบโตและดำเนินชีวิตต่อไปในวันหน้าได้อย่างมั่นคง เมื่อใดที่รู้รากเหง้าประวัติความเป็นมาของวงศกุลของโรงเรียนของท้องถิ่นและของประเทศชาติได้อย่างถ่องแท้เมื่อนั้นความเจริญมั่นคงของบ้านเมืองย่อมเป็นที่หวังได้พลเมืองรุ่นใหม่ผู้มีรากฐานทางความคิดและความประพฤติอันหนักแน่นจะสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริง
ในขึ้น แข็งแรงเดิม ได้อย่างมั่นคง เมื่อใดและคุณธรรมจรรยา ความเป็น
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสครบ 20 ปีในโอกาสครบ 29 ปีการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ณสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสครบ 29 ปีการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2535 สถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยเป็นสถานีเรดาร์แบบประจำที่ชนิด S-band ความถี่ 2.8 กิกะเฮิรตซ์เป็นสถานีเรดาร์ฝนหลวงแห่งแรกที่นำเทคโนโลยีเรดาร์มาประยุกต์ใช้ในการเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวงในโครงการพระราชดำริฝนหลวงเพื่อใช้สำรวจข้อมูลอุตุนิยมวิทยาในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกตรวจวัดการเกิดกลุ่มฝนและกลุ่มเมฆซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการวางแผนก่อนการปฏิบัติการฝนหลวง ติดตามประเมินผลการยับยั้งลูกเห็บและการเตือนภัยให้อากาศยานขณะปฏิบัติการฝนหลวง สำหรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงเป็นโครงการในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อทำฝนเทียมช่วยบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งการขาดแคลนน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและในการเกษตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงโดยใส่พระราชฤทัยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ที่ต้องอาศัยน้ำในการประกอบอาชีพ ปัจจุบันกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีสถานีเรดาร์ฝนหลวงแบบประจำที่และแบบเคลื่อนที่ในการปฏิบัติการฝนหลวงทั่วทุกภูมิภาคโดยสถานีเรดาร์ฝนหลวงแบบประจำที่มี 5 สถานีตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสถานีเรดาร์ฝนหลวงแบบเคลื่อนที่มี 5 สถานีอยู่ที่จังหวัดแพร่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดชุมพร และจังหวัดสงขลา โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบถังเก็บน้ำขนาด 2,000 ลิตรให้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 12 แห่งเพื่อใช้สำหรับเก็บกักน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนนี้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวม 454 คนนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายเผ่าม้งมีครูจำนวน 26 คน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาโดยโรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและอบรมให้เรียนรู้การทำงานผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมทักษะอาชีพเช่นการปักผ้าวิถีชนเผ่าการทำคัพเค้กยามสับปะรดและการนำสมุนไพรแปรรูปอันสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านน้ำจวงอำเภอชาติตระการซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา โรงเรียนนี้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี 2535 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวม 479 คน มีครู 26 คน มีนายสุริยันชัยพันธ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งได้ดำเนินการตามเป้าหมายหลักของโครงการกองทุนการศึกษา เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้าน ได้แก่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำและมีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี สำหรับโครงการกองทุนการศึกษาจัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินการพัฒนาด้านการศึกษา เพื่อเป็นการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้ช่วยเสริมสร้างคนดีไปสู่สังคม อันเป็นการทำตัวอย่างการพัฒนาการศึกษาตามแนวพระราชประสงค์ เพื่อให้โรงเรียนที่มีความขาดแคลนตั้งอยู่ห่างไกลและด้อยโอกาส ได้มีความพร้อมทางกายภาพพื้นฐานพอควร แก่การจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความเหมาะสมกับภูมิสังคมและสภาพแวดล้อมที่โรงเรียนตั้งอยู่ และเพื่อให้พอมีความใกล้เคียงกับโรงเรียนในตัวเมือง องคมนตรีติดตามงานโครงการทดสอบและพัฒนาต่อยอดเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 วันนี้ที่โรงเรียนอิเล็กทรอนิกส์กองวิทยาการกรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะเดินทางไปติดตามงานโครงการทดสอบและพัฒนาต่อยอดเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อใช้บรรเทาปัญหามลภาวะฝุ่นขนาดเล็ก PM
จากมลภาวะปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่มีการดำเนินการนะครับได้มีการสั่งการ
2.5 ที่มีค่าเกินมาตรฐาน ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ให้มีการพัฒนา ท่าน
ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างมาก
ทางกรรมการบริหารมูลนิธิที่จะสร้างเครื่องต้นแบบสำหรับ
อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่หนึ่ง ก็ได้มีการต่อยอดเครื่องที่สองขึ้น
ที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนชาวไทย
มีความร่วมมือมีการผนวกแจ้งเตือนแล้วก็
มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ควบคุมการทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดในการที่พัฒนาเครื่องที่ ให้มีประสิทธิภาพนะครับและในเครื่องรุ่นแรกนั้นเนี่ยเรา
ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เครื่องมือตรวจวัด 0.1
ได้จัดสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก
มูลนิธิจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพิ่มเติมเพื่อ
PM 2.5 เพื่อเป็นเครื่องต้นแบบในราคาประหยัดให้หน่วยงานหรือผู้สนใจนำไปจัดสร้างเครื่อง โดยรุ่นที่ 1 ได้นำไปทดลองใช้ซึ่งมีประสิทธิภาพสามารถบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ได้จึงได้มีการพัฒนาต่อยอดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดการใช้พลังงานเพิ่มระบบตรวจวัดค่าฝุ่นและควบคุมการทำงานของเครื่องทางไกลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการพัฒนาเครื่องต้นแบบรุ่นที่ 2
และครับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มีการนำเอาระบบควบคุมความเร็ว
มูลนิธิชัยพัฒนาเปิดตัวน้ำสลัดจากน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดหรือชัยพัฒคาเมเลียออยล์เดรสซิ่งชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้ร่วมกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดตัวน้ำสลัดชื่อพระราชทานชัยพัฒน์คาเมเลียออยล์เดรสซิ่งจากน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดสู่ครัวการบินไทยซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิติมศักดิ์องค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานชื่อน้ำสลัดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับฝ่ายครัวการบินนำน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดปรุงผสมเครื่องเทศต่างๆเป็นน้ำสลัดซึ่งน้ำมันเมล็ดชาเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดตีบตันและโรคหัวใจนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายวิธีโดยได้รับการรับรองคุณภาพจากหลายสถาบันอาทิองค์การอาหารและยาและมูลนิธิโรคหัวใจยังให้ตราสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจแก่สินค้าน้ำมันเมล็ดชาตราสินค้าพัดพัดด้วย จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ